สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ตี 5:50 นาที ก่อนนั่งสมาธิครูดาขอทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนก่อนเนาะ พอดีมีน้องนะคะในกลุ่มส่งภาพนี้มาให้พอดีเลย คือด้วยประสบการณ์ของครูดาน่ะ เกี่ยวกับคือครูดาไม่ค่อยจะรู้จักนะคะ ลิงก์ที่เป็นของปลอมอะเนาะ เฟกอะนะคะ หรือคือพูดง่ายๆว่าชีวิตครูดาไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับอะไรแบบนี้นะคะครูดาจะเข้าไปในกระเป๋าตังค์ Pi Wallet ใบเก่าของสามีเนาะ โอ้ เป็นประโยชน์มากเลยแอป Pi ของสามีนี่ครูดาก็กด Pi Browser นะคะ และนี่คือ Wallet กระเป๋าตังค์เนาะพอกดเข้าไปตรงนี้ ที่นี่เนี่ย ถ้าครูดาใช้ใบหน้าล็อกเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าใบใหม่นะคะทำไมครูดาบอกว่าทำกระเป๋าใบใหม่ไปเลย ก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมาฝังตัวอยู่ในกระเป๋าเราหรือเปล่านะคะแต่บางทีก็เป็นไปได้ว่าแค่ตอนปลดล็อก เราไปปลดล็อกให้เขาอะค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะเดี๋ยวครูดาต้องเอากล้องออกไปก่อน เพราะครูดาคือพูดง่ายๆว่าเครื่องเนี้ยเขาอ่านใบหน้าของครูดาอยู่ เพราะเป็นใบใหม่นะคะใบเก่าก็ไม่อ่านแล้ว เพราะฉะนั้นครูดาต้องไปเอาวลีมาก่อน 24 คำเนาะนะคะของใบเก่า เสร็จแล้วเนี่ยก็มาวางวลีตรงนี้เนาะทีนี้ครูดาก็กดตรงข้างบนนะคะอันข้างบนเนาะก็คือ unlock นะคะด้วยวลีปุ๊บนะคะเข้ามาได้แล้วนะคะ แล้วพอครูดาเข้ามาในพื้นที่ของใบเก่านะคะ ทีนี้เราจะได้รู้ว่าลิงก์เนี่ยมันปลอมเนี่ย วิธีของมันอะเป็นแบบไหนนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะคะ เรากดตรงสามเหลี่ยม คือถ้าใครส่งลิงก์มาแล้วให้สมาชิกนะคะทำแบบนี้อย่าทำนะคะ อย่าทำจะดีที่สุดตอนนี้ก็คือเหรียญที่เข้ามาในยอดของเราที่โอนมาแล้วเนี่ยนะคะ ที่ได้รับการย้ายโอนมาแล้วเนี่ยมาเข้ากระเป๋าเราแล้วเนาะอย่าเพิ่งทำอะไรเลย อย่าเพิ่งย้ายเข้ามาในยอด balance ยิ่งดี หรือถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือให้ใช้เครื่องมือถือเก่าขุดไปก่อนนะคะขุดเหรียญนะคะกับเครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่เราไม่เล่นอินเทอร์เน็ตอะค่ะ อันนั้นน่ะดีที่สุด อันนี้เป็นความคิดของลูกสาวเนาะคือจริงๆแล้วอะเมื่อถึงเวลาที่เหรียญเราได้เหรียญกันแล้วนะคะ เหรียญเปลี่ยนเป็นเงินแล้วนะคะ ซื้อมือถือใหม่ไปเลยขุดเหรียญอย่างเดียว ให้ถือว่านั่นคือธนาคารของเรา นะคะ เราจะไม่ไปจับเครื่องนั้นเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เราก็เข้าตรงนี้เนาะ เราก็คือลิงก์เหล่านี้มันเชื่อมอยู่กับโลกภายนอกไงคะ ไม่ใช่ของพายอะ เห็นไหมคะ แต่ทีนี้เรามาดูว่าลิงก์ที่เขาส่งมาเนี่ย มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาเขียนมาให้เราแบบนี้ค่ะ callreactiveid.com/id เห็นไหมคะ แล้วก็ครูดาก็กดตรง return ใช่ไหม เอาละเนี่ยครูดาเข้ามา เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วเขาก็ให้เรากดตรงนี้นะคะครูดาก็กดเข้าไป แล้วหน้าตามันก็เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งเพิ่งส่งมาให้ครูดาเมื่อกี้เนี่ย ว่าครูดาครับ นี่มันเป็น Pi Browser ปลอมนะคะ เป็น Pi Browser ปลอม ก็อย่างที่บอกเนอะ มันเป็นวิทยาทานที่ดี ที่สิ่งนี้ส่งมาให้ครูดา เลยทำให้ครูดาเนี่ยได้มาทำวิดีโอให้หลาย ๆ ท่านดู จะได้รู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้เนาะ จะได้ไม่โดนหลอก อ่ะ ครูดาก็กดตรงนี้ใช่ไหมคะ กดเข้ามา กดตรงลิงก์นี้เมื่อกี้เนาะ แล้วก็เข้ามา ไม่กล้ากลับเลยค่ะ ถ้ากลับเดี๋ยวต้องมาออกใหม่อีก ว่ามันของปลอมอะเนาะ มันเหมือนว่าเราจะรู้ทัน <laughs> นะคะ ทีนี้เป็นเนี่ยที่ครูดาอ่านไปเมื่อวาน ตรงนี้เชื่อมกับธนาคาร ตรงนี้เชื่อมกับเงินสด ตรงนี้เชื่อมกับอะไรนะ e-wallet อ๋อ e-wallet เนี่ย ก็ electronic wallet นะ ใช่ไหม ตัวเล็กจัง ไม่แน่ใจ Google Pay นะคะ PayPal Crypto Trust ก็คือกระเป๋าตังค์ wallet พวก Bitcoin พวกอะไรก็เยอะแยะไปหมดค่ะ ถ้าเรากดไปในเนี้ยนะคะ ทีนี้น้องอะค่ะ ลูกสาวครูดาเนาะบอกว่าเขาไม่อยากกดตรง PayPal ไอ้กดตรง Google Pay เพราะว่าเขา คือถ้าเรามีเงินเชื่อมกับกระเป๋า Google Pay ก็กลัวโดนดูด เขาก็เลยลองกดกับ PayPal เขาบอกเขาไม่มียอดเงินอยู่ใน PayPal เมื่อวาน เขาก็เลยลองกดตรงนี้ สรุปแล้วไม่ว่าจะกดตรงไหน มันได้เชื่อมกับเราหมดแล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีหลอกของเขาเนี่ยค่ะ ก็คือเดี๋ยวครูดาต้องไปเอาวลีมาก่อนนะคะ วลี 24 คำ เพราะว่าเขาให้เราใช้วลี 24 คำ การหลอกแบบนี้เนาะ หลอกให้เราตั้งวลี 24 คำ ดูนะคะ แล้วอะไรอีกคะ อ่ะ เดี๋ยวครูดาจะวางวลี 24 คำเนาะ จะได้เห็นว่าเขาหลอกเราแบบไหน แล้วตรงเนี้ยนะคะ ให้เราใช้กดปลดล็อกวลี 24 คำให้เขา เห็นไหมคะ และข้างล่างเนี่ยเป็น unlock ด้วย fingerprint print ก็คือปลดล็อกด้วยนิ้วมือ ซึ่งเนี่ยค่ะ มันหลอกเรา เพราะถ้าไปกดล็อกด้วยนิ้วมือมันไม่มา เห็นไหมคะ ไม่มา เพราะนิ้วมือเนี่ย มันเขาเชื่อมไม่ได้นะคะครูดาว่านะ แต่เนี่ยพอเราใช้วลี อันนี้ครูดาไม่ทราบนะคะ ครูดาก็ ไม่มีประสบการณ์มากกับสิ่งเหล่านี้นะคะเหมือนที่บอกครูดาไม่ได้ยุ่งกับสิ่งเหล่านี้มากมาย จริงๆแล้วครูดาก็แค่กด นะกดขุดเหรียญแล้วก็จบ แต่พอมาเจอลิงก์นี้มันคงเป็นหน้าที่ของครูดาเนาะ ที่ต้องส่งพลังงานบุญนี้ มาช่วยเหลือทุกๆท่าน เหมือนท่านนะคะ เหมือนองค์พระต้นทัตต้นธรรมองค์หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ยกำลังปกป้องคุ้มครอง บัญชีเหรียญของทุกๆท่านอยู่ นี่คือใช่ค่ะ ท่านส่งพลังมาตอนนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นเช่นนั้น อ่ะครูดาไปต่อนะ หลังจากวางวลีแล้วครูดาก็เนี่ยค่ะปลดล็อกด้วย วลี กดปั๊บทุกท่านดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮ่านี่เลยค่ะ มันขึ้นแบบนี้ค่ะ Error คลิกโอเค เห็นไหมคะ นี่นะคะ อย่ากดต่ออย่าไปต่อ จำไว้นะคะ อย่าไปต่อ แต่จะดีที่สุดอย่าไปยุ่งกับลิงก์ไหนเลย ไม่ว่าจะเจอลิงก์ไหนถ้าเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อย่าไปต่อ ทีนี้ครูดาจะกดโอเค จุ๊บไปโอเคแล้วนะ เนี่ยเขาได้ บัญชีของเราไปแล้ว นะคะ เขาเหมือนว่าถ้าเหรียญในบันเนี่ยมันวิ่ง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 เห็นไหมคะ คือถ้าเหรียญอยู่ในกระเป๋าใบเนี้ยเขาได้ไปแล้ว ระบบของเขาอะค่ะเนาะแล้วมันก็วิ่งเนี่ยค่ะ <coughs> มันก็วิ่งอยู่แบบเนี้ยไม่ทำอะไรอีกเลย แต่ว่าเขาดูดไปไม่ได้หรอก <laughs> เพราะครูดาไม่มีเหรียญในนี้ แต่
เนี่ยเขาจะส่งมาอารมณ์ประมาณเนี้ย อย่างในกรณีนี้นะคะ แต่ในกรณี ลิงก์อื่นๆที่บอกว่าคุณสามารถเคลมเหรียญได้ ถ้าคุณกดลิงก์นี้คุณสามารถเคลมเหรียญได้600เหรียญหรืออะไรแบบนี้ ขอร้องเถอะค่ะ อย่าไปกดอะไรทั้งนั้นเนาะ โอเค ทีนี้ในกรณีนี้นะคะ ลิงก์เนี้ยมันมาแบบนี้ แล้วเขาก็ให้มาแบบเนี้ย ให้เรากดนะคะ Core Reactive นะคะ แล้วก็ขีด id จุด com นี้ครูดาอ่านให้กับสมาชิกที่เป็นแบบคุณลุงคุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาที่ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับคอมนะ ให้รู้กันเนาะครูดามาช่วยเนี่ยจริงๆ คือช่วยแบบทุกๆท่านที่เป็นประมาณแบบตาอินกับตานาน่ะ คือไม่รู้อะไรอะค่ะ โดยส่วนมากนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ slash หรือว่าขีดนะคะไม่ใช่สิ ทับนะคะ ID อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ทำวิดีโอวิธีทำมาให้ด้วยนะ เข้าไปแบบไหน เออ นะคะ ทีนี้น้องนะคะ สมาชิกในกลุ่มนะคะส่งมาให้ดู อารมณ์ประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นเนี่ยค่ะของปลอมเนี่ยเฟกของปลอมเนาะเนี่ยของเขาก็ทำมาให้ดูเนี่ยครูดาต้องดาวน์โหลดดีกว่า อ่ะมาดูกันว่าครูดาขยายหน้าจอได้ไหมได้พอดาวน์โหลดแล้วได้ มาดูกันชัดๆจะได้อ๋อมันจะมีเนี่ยค่ะให้เราเนี่ย exchange ก็คือแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ค่ะในนี้เนาะแล้วก็เกม นะคะ เกมแล้วก็พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ครูดาได้รับข้อมูลมานะเมื่อวานมีสมาชิกท่านหนึ่งบอกมาในกลุ่มนี้เหมือนกัน นะคะบอกว่า เหรียญของเขาเนี่ยที่มีคือเขาก็เล่ากันให้ฟังอะเนาะที่โดนดูดไปอะนะคะเนี่ยเขาบอกว่ามีกลุ่มเพื่อนที่มีเหรียญหายเหมือนกันค่ะก็เลยได้นั่งคุยกันส่วนมาก เหรียญหายที่เหรียญที่หายนะคะจะไปอยู่กลุ่มของคนที่ขุดเพชรอะค่ะคือตรงที่เป็นสัตว์เลี้ยงอะค่ะ ซึ่งตรงนั้นน่ะในแอปพายก็บอกแล้วนะคะว่าไม่ได้เป็นของระบบ เหรียญ Pi Network โดยตรงเพียงแต่ว่าเป็นลิงก์ของที่อื่นมาเชื่อมกับเราเพราะฉะนั้นใครท่านใดที่ขุดนะคะอะไรนะเพชรอะค่ะเพชรอะเลิกทำเถอะค่ะครูดาว่านะเพื่อที่จะแบบ จะได้ไม่ซวย <laughs> ครูดาพูดตรงๆเนาะเพราะครูดาก็ ไม่รู้ว่าครูดาไม่ไปยุ่งกับตรงนั้นนะคะทุกท่านก็ได้เห็นแล้วเนาะว่า หน้าตาปลอมมันเป็นแบบไหน นะคะแล้วครูดาก็กราบขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง ขอให้บัญชีของทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่ามาแบบทิศทางใดก็ขอให้ปลอดภัย นะคะสาธุค่ะ